เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมแหมวันนี้เราอยู่กันใน เกม gtav online โอ้โห GTA 5 นะครับผมนี่เป็นโหมดออนไลน์นะฮะ นี่ผมกำลังอยู่ในการแข่งรถ บรึนโอ้ยเพื่อนอย่าบังสิเฮ้ย โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยตอนนี้ผมติดลมแล้วครับผู้ชมดูตูดผมสิ ผมติดลมแล้ว เอ้ยอะไรอะเลี้ยวเหรอเอาได้ ฮึบ โหติดลม นี่มันเป็นด่านออสตุปุสนะครับ เป็นด็อกเตอร์ออสตุปุสพูดอะไรของมึงเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่าชนกู อะไรแหละเออนั่นแหละเพื่อน อึ๊บ อย่าพยายามอย่าชนกันนะเพื่อน การชนกันนั้นทำให้เราตายได้เลย เอ๊ะ ฮะ
Let's all work together to make sure
เอ อ
just yet. San Andreas water and
เอ้ย เออ มันกดยังไงอะ กดไงมะ เอ้ยกด อ๋อโอเค ใช้ไปละโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมใช้โหมดรถได้ละ โอ้ยอุ้ยรถคันนี้มันรถอะไรอ่ะ โอ้ยพวกนั้นใช้โหมดรถได้เป็นเว้ย
Nothing but the newest jams.
เราจะดำลงไงอ่ะ
This is the sound of Los Santos going down right now.
เออรถ ซอนโต๊ดบ้านมึงอ่ะ เออ โอเคคุณผู้ชม เราจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดรถแล้วนะครับ เฮ้ย เปลี่ยนไปเดี๋ยวนะ ต้องบินขึ้นไปอ่ะเออนั่นแหละ วู้ รถแม่งโคตรเท่อะนี่มันคันละกี่บาทวะ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมอยู่อันดับที่5นะ <laughs> เมื่อกี้ ผมใช้โหมดไอ้ <laughs> โหมดเรือไม่เป็นเว้ยโหมดเรือน้ำ แหมโอ้ภาพสวยมากละมุนตาเหลือเกิน ใครที่ไม่เคยลองเล่น GTA นะครับลองเล่นดูสักครั้งนะแล้วคุณจะติดใจ ปึ๊บจังหวะนี้เลี้ยวดิฟ โอ้โหนึกว่าฟาส8ไอ้พวกนั้นยังติดอยู่ในน้ำอยู่เลยครับ <laughs> เห็นว่ามันกดโหมดนั้นไม่เป็นเว้ยคุณผู้ชม วู้ โอ้โหเฮ้ยอย่านั่นแหละ อันนี้เป็นเยอะ เฮ้ย โอ้โห โอ้มึนหัวมึนหัวมาก ด่านโคตรมืดเลยคุณผู้ชม ถ้าชนอะไรในตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ ว้าววันนี้คุณผู้ชม ฮะฮึบอึบนั่นแหละ นี่ด็อกเตอร์สปุต ดูสิโอ้ทางเท่มากเลยอะ โอเค โอเคครับคุณผู้ชม บึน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  เราจะดำลงไงวะ ช่างมันเถอะไม่ต้องดำ ไป ตอนนี้เราอยู่ในเราสามารถเอ้ย <laughs> เราอยู่ในน้ำคุณผู้ชม เหมือนกำลังทำภารกิจอะไรเลยอย่างเลยอะดูดิ เว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ อุ้ย เสียงดังมาก โอเค ไปเลยพวก โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ทางเชื่อมน้ำนะครับดูดิ ดูสีไฟแสงสีซะก่อน มันเอาขึ้นยังไงว่ารถเนี่ย จะเอาหน้าขึ้นโอ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ <laughs> ไอ้พวกโง่กูดำต่ำเว้ยผมดำต่ำครับคุณผู้ชม เลยไม่มีใครสามารถทำอะไรผมได้ <laughs> เออ อย่าโอ้ เออดีนะชนเป็นระเบิดตาย นั่นอะไรอะข้างหน้ามืดมากเลยคุณผู้ชมมองแทบเห็น เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นครับ โอ้ยไฟแดงๆเต็มเลย ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงที่ที่เป็นพื้นแล้วป่ะ ใช่ไหมเห็นน้ำมันตื้นๆแล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนโหมดเป็นรถแล้วครับคุณผู้ชม โอเค ไปแล้วเพื่อน โอ้ ด่านไกลมากเลยนะ เล่น2รอบด้วยปึ๊บ ชึบ เอาภาพอะไรไปทำปกคลิปดีวะ เดี๋ยวค่อยตัดเอาในคลิปแล้วกันชึบโอ้โหสวัสดีเพื่อน ปิ๊บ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  โอเคแลบที่2แล้ว แล้วใครมันยังดำน้ำอยู่วะน่ะ <laughs> กูจะไม่รู้วิธีการใช้ ซับมารีนอีกเหรอเรือดำน้ำอ่ะ วืน จอดเนี้ยดิฟ ถนนโค้งเยอะมากคุณผู้ชม ปึ๊บดำน้ำโอ้โหรถดำน้ำครับคุณผู้ชม โคตรเท่พวกนี้ยังดำอยู่ไม่ <laughs> ยังดำไม่เลิกเลยเหรอ โอ้ ไอพวกมันพัฒนาเอ้ย ว้าวว้าวว้าว วันนี้เอ้ยเฮ้ยอย่าชนนะ ไปตอนนี้เราตามหลังพวกนี้แค่ไม่กี่ก้าวเองครับคุณผู้ชม ไปเลยเร่งเครื่องให้สุดเลย เริ่มน้ำลุงตู้ ไปเป็นโหมดรถกันเลย มา ดูครับฉากข้างหลังแบบเขาทำออกมาสวยมากเลยเนี่ย วับวับวับ บึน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  เนจี้ดิง ชืบ โอ้โหคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นโหมด submarine ตอนลอยได้เป็นไงวะ เพื่อ <laughs> ก็นึกว่าจะลอยได้ดีบนเครื่องบินนะโถ โอ้โหจังหวะนี้ เพื่อนโอ้เพื่อนไม่รอเราเลยคุณผู้ชม มุดท่อแล้วครับมุดท่อเป็น impostor เอ้ย เอ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด ไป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  เติมพันไปตั้ง1,000เลย แล้วใครมาหมุนชนเราเมื่อกี้ รู้จักเป้ารถไต่ถังอ่ะเนี่ยเอ้ยเขาเป็นมอเตอร์ไซค์ไต่ถังอันนี้รถยนต์ไต่ถังก็เถอะ โอเคเราเปลี่ยนเป็น ชึบนี่ โคตรเท่เมื่อกี้ ไปคุณผู้ชม ว้าว เพื่อนเราอยู่ข้างหน้าเราแล้ว เอาลงไงวะเนี่ย เอ้ยอย่า แล้วลงไงวะ เอานี่ไง เอ้ย เสียงดังดีแล้วกัน เนาะ อย่าชนดิเว้ย ไปเร็ว ว่าใครเปิดเพลงวะเมื่อกี้ ถ้าโดนลิขสิทธิ์นะ โอ้คุณผู้ชม รถเราดำสนิท <laughs> มองไม่เห็นเลย เหมือนเรากำลังขับแบบอยู่ในสวนน้ำคุณผู้ชมดูดิ เดี๋ยวนะระเบิดระเบิดระเบิด เอ้ยถ้าเราชนไอ้ข้างล่างให้มันโดนระเบิดให้ระเบิดมันโดนเพื่อนล่ะ ลองดิ ไอ้ <laughs> ไม่โดนไม่โดน บึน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  จะแซงแล้วนะจะแซงแล้วนะเอาไงดีเอาไงดีเฮ้ยอย่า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 กันอย่ากัน <coughs> แต่ทำทรงกันมึงเดี๋ยวมึงเหอะ ปึ๊บโอ้โอ ดูครับมันพยายาม <laughs> ช้อน ข้างใต้เฮ้ยแต่ถ้าเราขึ้นสูงอย่างนี้เราก็ได้ดิ เรื่อง speed ได้ไหม โอเค วู้มาแล้ว แกตามฉันมาไม่ทันเลย โอ้ไอ้นั่นเข้าที่สี่ไปแล้ว คือเราไปพลาดตรงไอ้น้ำครับคุณผู้ชมที่แบบที่ตอนแรกเรากดดำน้ำไม่เป็นอะ ต้องรีบไปด้วยความไวเดี๋ยวเร็วแสง นี่ ดิฟเข้าเดี๋ยวเราไปดู คนอื่นดีกว่าคุณผู้ชม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นเกม GTA V ออนไลน์แข่งรถกับเพื่อนนะครับ <laughs> เป็นการแข่งแบบมี โหมดดำน้ำด้วยคุณผู้ชมผมไม่เคยเห็นรถคันนี้เลยว่าแต่รถคันนี้มันราคาเท่าไหร่วะอยากซื้อมาเล่นอ่ะน่าจะเท่ดี ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกด Subscribe โอ้ อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำไม่อยากซ่อมรถอ่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย